โอ้ปืนคู่
ว้าวโอเคไม่รู้ว่ามีเสียงไหมนะ
Hostiles in the area.
แล้วผมจะแชร์แชร์ไปยังไงวะ
อ่ะ
มันมันมัน ยู อาร์ แอล เดิมไหมเนี่ย E A I K ดูลงท้ายก่อนดิ
ไม่น่าใช่อันเดิมนะ
ไม่น่าใช่ใช่ไหม
ไม่น่าใช่เพราะว่าเพราะว่าเราหยุดไปแล้วเรา กดใหม่
อืมใช่ไม่ใช่อันเดิม
เจอคนหนึ่งคุณนัทข้างกำแพงผม
เดี๋ยวคุณนุ๊กผมผมผมอยู่ไกลเลย
มันมันเข้ากำแพงไปแล้วอะ
เดี๋ยวกันนะ เออเสียงดังอยู่นี่ เสียงผมก็ไม่มีอีกเออ บ้าบอ มีเปล่าวะ
มีสองตัวนะคุณนัท ข้างคุณนัทอะ
กรอบหมดเอ้ยกระสุนหมดไม่ใช่อะไร ตายไหมตายไหม
ตายแล้ว ดูก็ไม่รู้ฮะ
แต่เสียงผมเบาว่ะผมผมได้ยินแล้ว แม่ง มันมาฮอกันเป็นกองทัพเลยว่ะคุณนุ๊ก
มันในนี่มัน ไอ
อ๋อมันมันเอาไอ้นั่นใช่ไหม มันกุ
ใช่ครับ
You've got gas moving in.
High value target
ดังดังละลุกดังละเสียงดังละ
จะปรับตรงไหนมันดังได้
ไอ้มันมีตั้งค่าเสียงให้เอาเสียงออกคือมันมี channel หนึ่งสองสาม channel หนึ่งเป็นเสียงจากในตัวเกมซึ่งคุณนุกเป็นเป็นเหมือนตัวเกมไง ส่วนส่วนเสียงเสียงจากไมค์ผมตั้งให้มันไปออก
อ๋อ
channel สอง ส่วน channel สามเป็นเสียงไมค์และเสียงตัวเกม
คุณนัทไปเอาธงทันไหมเนี่ยสามสิบวิ
สี่ร้อยห้าสิบเมตร
Get to the safe zone. I'll drive. Enemy soldier incoming.
ผมไม่มีนั่นวะ โอ้โหอุ้ยเพียบเพียบเพียบโอ้โหคุณนุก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 
ผมออกมาแล้วผมผมเอานี่ผมเอาธง
โอ้โห มันมันอยู่ตรงที่ที่เราอยู่อ่ะ
ลัมเบอร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ผมกำลังปรับอันนี้เลย บ้าบอมะ
เอ้า อะไรอ่ะทำไม recon ไม่ได้อ่ะ
Welcome to the Gulag.
อะไรวะ
มันมันมันพอดี
If you survive, you earn your freedom.
เหรอ
ผม recon อยู่กำลัง recon อยู่แล้วมันก็ มันขึ้นพูด แล้วนะ
Win here and you return to the front line.
แล้วมันก็ขึ้น recon fail อะไร วะ
You lose, your fight is over.
หรือว่าเกมเกมมันบั๊กวะ
Time to earn your freedom, soldier.
โอ้โห แล้วผมก็
You got roughed up in there. We're bringing you home.
เป็นการ
มันเก็บ bounty แล้วมันก็ยิงกูนัด
Not over yet.
เลยใช่ไหม
Your team can still buy your release.
โอ้โหเลือดออกคาสตรีม ฝรั่ง ฝรั่งช่วยกูด้วย ข้างหน้าคุณลูกข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามีมอมีมีมอไซค์อ่ะเห็นไหม
อ๋อมันขึ้นมาข้างบนแล้ว
ฝรั่งซกมกเอ้ย คุณนุกมันมันสวยคุณนุกไหมนะมันมี ซี โฟนี่เสร็จเสร็จเลยนะ
มันลงมันลง มันลงมันลงเห็นอยู่ อยู่ไหนวะ
อ่า โล โอเคโอ้โหฮอสองลำ นี่มัน <laughs> แรลลี่หรือเปล่าวะ
มันอะไรกัน
แล้วฝรั่งทำอะไรอะ ฝรั่ง วิ่งวน อ๋อ รอรอ ช่วงนี้กำลังรอ ผมไปดูฝรั่งนี่มันทำอะไรวะ
มันมีคนยิงอยู่นะมันไล่ยิงอยู่มั้ง
ทันไหมฝรั่งทันไหมฝรั่งรีบมา โอ้โหมันเดินแบบช้าคุณนุก มันวิ่งช้า เอาเอามึงไม่ขึ้นรถเหรอ เร็ว มันไม่ไปหลังรถเอ้ยเออขึ้นกระโดดกระโดดเออไป
พอดีเลยแหมมาจนวินาทีสุดท้าย
มันตั้งไม่ได้ลูกพี่
<laughs>
มันจะเอาอันนั้นตั้ง
ชิบหายผมก็มาผิดทาง ลงเว้ย เกียดกลับรถ
มันคงงงอะอะไรวะ
ก็แค่มาเข้าวงนี่ไงไปซื้อชุบดิชุบชุบเพื่อนกลับมามาไอ้ฝรั่งเร็ว ข้างหน้ามันมีคุณนัทนี่
อ่านี่ไง เออมันกำลังซื้อซื้อละซื้อละ
วิ่งเข้ามาวิ่งเข้ามา ดิ
Gas is closing in.
วิ่งเข้ามาดิ
Relocating the safe zone.
โหลดเอาเลยไหม
ใช่เหรอ
มันซื้อแล้วมันซื้อละ
อ๋อนี่
ซื้อผมละ
ซื้ออะไร
ไม่ไอ้ฝรั่งมันซื้อผมละ
ไม่ไอ้โหลดเอา อ๋อไม่โหลดเอาผมกำลังจะซื้อกำลังมาเอาอยู่ มันหล่นกล่องเดียวนะไม่มีใครมั่ง
ใครยิง ใครมีเกาะเรือไหมครับ
มีมีผมมี
ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยนี่ไม่ใช่เสียงของนายกแต่เป็นเสียงของคนที่เล่นเกม ตอนนี้รัฐบาลกำลังจำกัดให้คน stream เกมได้วันละสองชั่วโมงโอ้โหมึงเอาเวลาไปคิดเรื่องโควิดดีกว่าไหม
อ้าวก็ออกกฎมาแล้ว
ก็ที่เขาไปเขาออกกฎมาแล้วก็จะมีการประชุมกันนะครับ ว่าให้ stream ได้วันละสองชั่วโมงโอ้โห
มันจะเก็บภาษีเพิ่มแล้วมั้งผมว่า
เพื่ออะไร
คุณอยาก stream เยอะๆคุณก็ต้องเสียภาษีเยอะหน่อยอย่างนั้นเปล่า
ภาษีต้องเกิดจากรายได้เนี่ย
Grid marked. Let's move out.
อ้าวก็เขา stream แล้วเขาได้เงินได้เงินไงคุณนัทแต่
มันหามันหาวิธีเก็บไม่ได้ใช่ไหม
เก็บภาษีเยอะไง
เออมันหาวิธีเก็บไม่ได้แต่ว่า
ใช่
อืม ส่วนใหญ่เขาเขาก็ได้แต่ YouTube เขาก็เป็น YouTube ในประเทศไทยนะเขาจ่ายมันก็มีใบภาษีนะคุณนก
เอาไปเอาไปลดหย่อนได้เงี้ยเหรอ
Gas is moving.
ไม่ก็คือเขาก็หักภาษีไง YouTube ประเทศไทย
อ๋อ หักภาษีอยู่แล้วใช่ไหม
แล้วก็มันมันมันก็เกิดเป็นรายได้ก็คือเราก็ต้องไปไปยื่นแต่ส่วนใหญ่ถ้ารายได้ไม่เยอะเขาเขาก็ไม่ยื่นกันใช่ไหม ถ้ารายได้เยอะเขาก็ไปยื่น
ใช่ไม่แต่ว่า ถ้ารัฐบาลมาอย่างนี้ก็แสดงว่ารัฐบาลเขาจะเก็บภาษีกับคน stream เพิ่มไง พอเขาเก็บภาษีจาก YouTube แล้วใช่ไหม
โอ้โหเก็บสองเด้ง
อ่าสองเด้งอ่ะ
ฉลาดฉลาดจริงๆ
แถมตอนเป็นรายได้ก็หักแล้วด้วยนะ <laughs> ใช่ไหม
หักแล้วหักอีก
อ่าแล้ว คน stream ต้องเสียเพิ่มอีกว่า
Supply choppers inbound. Rare cargo is on board.
เฮ้ย อะไรมาอ๋อคอปเตอร์มา
Chopper chopper
ไม่มีจรวด
เฮ้ยฝรั่งมันขึ้นไปโน่นหรอคุณนก ขึ้นไปกับมันดิ
มันขึ้นทางไหน
อ๋อมันขึ้นไปไอ้สถานีตำรวจ
Enemy U A V overhead.
อ้าวนึกว่าผมนึกว่ามันเข้าไปตรงนั้น เอ้ยมันก็มาแปลกป่ะ เราลองดูมันเป็นแนวทาง
อ้าวผมผมผมคิวใครไปสองคนมันนะ
นี่พอเรามาแล้วไปนี่ตัวเอง เฮ้ยมันมีมันมีคนยิงตรงนี้ป่ะหรือว่าเขาเอาของมาให้เฉย
มันต้องมีคนยิงสิคุณนัท ไม่มีคนยิงไม่ร่วงหรอก
ๆคนยิงใช่ไหม
ใช่
ฝรั่งฝรั่งมันจะ ไป
เก็บไปแล้วเนี่ย
Enemy U A V overhead.
หายไปได้ไหม
Enemy U A V overhead.
อืมได้เพียบเลย
Contact!
ยิงไหมยิงไหม
มีมีมีข้างหน้ามีอีกมีหลายตัวมีหลายตัวคุณนัทยิงไม่โดน
ไม่ไหววะ
ไม่มี sniper ไม่มี sniper
ไม่กล้าเปิดว่ะเฮ้ยมันยิงมันยิงกันเองมันยิงกันเอง
อ๋อ
ฝรั่งฝรั่งยิงแล้วฝรั่งยิงแล้ว
เอาตาย
ไม่โดนสักนัด กระสุนผมมีแค่สิบกว่านัดเองชิบหาย ไอ้สี่สิบนัด
มันมีหลายตัวน่ะฝรั่งเข้าแล้วคุณนัท
เอาไง
ไป
ไปช่วยมันหน่อย
เอากับมัน ขวาน่ะมีตัวเมื่อกี้เห็นอยู่
เอาตายโอ้โหมันยิงตายเลยเหรอ เฮ้ยชิบหาย
อ้าว มันเก็บไปแล้วเหรอ มีอีกมีอีกมีอีก
แม่นแท้มึง
อยู่ไหนวะ หมดแล้วเหรอ
ไม่สิมันต้องมีเยอะกันนั่นสิ
อ้าว มันเก็บ เก็บเรียบเลยเหรอ
โอ้ โป๊เปล่าโป๊เปล่า <laughs> โอ้โห
Does anyone need this?
ไม่ไม่ธรรมดาว่ะ เอ ดี อาร์ เอาซะหน่อย
Body armor here.
เฮ้ยมีคนยิงมามีคนยิงมามีคนยิงมา
เติมเกาะตอนนั้น
Gas is closing in.
mark mark หน่อย mark หน่อย ฝรั่ง mark หน่อยมองไม่เห็นว่ะ
Relocating the safe zone.
ซื้ออะไรอ่ะ อ๋อโอเค
เห็นแล้วเห็นแล้วตรงโกดังนู่น sniper sniper
โอ้โห
sniper
ต้องไปหาที่ใหม่ละถ้า sniper แบบนี้ อ๋อเดี๋ยวมันจะเอาแอร์มันจะเอา airstrike ลงอ่ะ
Friendly U A V overhead.
นู่นมีตัวหนึ่ง มันยืนนิ่งด้วย มันยิงใครวะ
เราออกหลังเราออกหลอกหลังออกหลัง มันจะยิงไอ้ตรงนั้นแหละเออ sniper ยังอยู่อยู่เลย มุมไม่ได้ เพราะมันมองเห็นเรา
Gas is inbound.
เฮ้ยข้างหลังมันมีตัวหนึ่งอะ เดินจุดสีแดงขึ้นมามันจากที่เราวิ่งมา
รู้ปะมันหลอกแล้วมันหลอกแล้ว
We're in the safe zone. Watch for enemy.
ขึ้นไปหมดแล้วคุณนัท
ไปไวใช่ไปบาน ไป
Silver Fox
โอ้ยมันมันจะไปเอาตัวนั้นมันจะไปเอาตัวนั้น โอ้โหมันเก็บไปละ โอ้ไอ้นี่ มันหลายว่ะคุณนุก
เออไอ้นี่มันเก่งเว้ย
เออ แม่งจัดไปเก้าตัวคุณนุกดูมันคิวไปเก้าตัว
มันไปยิงใครวะ มันยิงใครวะเก้าตัว
โอ้พี่พี่
มันมามัน
พี่สอนผมหน่อยพี่
มันมามันไม่สนใจใครเลยมันวิ่งยิงอย่างเดียวเลยนะ
โอ้พี่ พี่จัดไปเก้าตัวเลยเหรอน่าจะเป็น พวกสตรีมเมอร์หรือเปล่าวะเนี่ย พี่พี่ไปด้วยพี่
add add friend หน่อยไหมคุณนัท มันเห็นคนอีก แล้วนั่นน่ะ
Hostiles in the area. Contact.
มันยิง ตายไหมนะคุณนัท
ตายผมผมล้าแต่ว่าผมไม่ได้แต้ม
ไม่ได้เพราะมันยิงดาว
เฮ้ยมีคนมีคนมีคนตรงนี้มีคนตรงนี้
I'll check round here.
เดี๋ยวมันต้องไปเอาเอากล่องกล่องเหลืองอะ กล่องควันเหลืองอะ
ใช่ ฝรั่งแม่งแม่งไปละ เฮ้ยมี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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
Hit! Enemies in the area! Contact! Contact!
อ้าวอ้าวฝรั่งฝรั่งฝรั่งคุณนุกคุณนุก cover มันหน่อย
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
น้าช่วยยัง
มัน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 มีมันมีชุบชุบตัวเองโอ้โห
Taking fire!
ออกไปก็โดนเลย
ที่ไหนวะเนี่ย มันมีกำลังวิ่งมาจากทางนู้นน่ะทางที่เราขึ้นมาน่ะเยอะเลย
โอ้โหเพียบเลยคุณนุกขึ้นบ้าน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 
เอ้า โดนตรงไหนอ่ะ อ้าวผมยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย โดนตรงไหนวะเนี่ย
Your teammate was sent to the Gulag. They'll fight for a chance to redeploy.
ว่ามันโดนด้านหลังปะ
คุณน้ากำลังมีเข้าไปหาคุณน้าตัวหนึ่ง
มันยิงกันเองด้วยมันยิงกันเองด้วย
คุณน้าข้างนอกตายตัวหนึ่งยิงหน่อย เห็นป่ะ ดาวตัวหนึ่ง
ไม่เห็นครับบังบัง
เก็บมันหน่อย
ขึ้นขึ้นยัง
มันยังยังมีใครช่วยไหมวะไม่มีใครมาช่วยมันนะ
มันบังอ่ะผมไม่เห็น
โอ้โอ้มีคนช่วยมันอ่ะ
Gas is inbound.
ผมเห็นอ่ะคุณนุกผมไม่เห็นมุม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 ผมไม่ได้มุมผมไม่ได้ มันมาละ
มันมันขึ้นมาแล้วอ่ะ
อ้าวก่อแตกก่อแตกมึงตายมึงตายไอสัตว์
We're not all here.
ตายป่ะ มันชุบตัวเองมั้งน่ะ
ตายละตายละตายละทีมไว้ทีมไว้ทีมไว้
มีก็ไม่รู้
ทีมไว้ทีมไว้แล้วนะ นอกนอกจากจะมาคนละที่
Does anyone need this?
ผมได้แล้วหน้ากาก
เฮ้ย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 มีคนมีคนมีคนโอ้โห
อยู่ไหนวะน่ะ แก๊สกำลังมากูนะต้องวิ่งมาทางผมอะ
Be advised, your teammate got their ass kicked.
เจอแล้วเจอแล้วตรงนี้ตรง นี้
They're R T B at this time. Setting a charge.
โอ้โห โดนลูกนี้ตัวเดียวครับ
กี่ตัว
Same side!
ตัวเดียวตัวเดียวนกตัวเดียว
ตัวเดียวใช่ไหมเดี๋ยวมันต้องวิ่งมาทางนี้นะ
สองตัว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  ไม่ต้องมาก็ได้สองตัวมันมาสองตัว
เออเดี๋ยวมันต้องวิ่งมาทางผมเนี่ย เพราะแก๊สมันบีบมันเนี่ย
แม่งเดือดวะ
ผมกำลังดูอยู่มันจะมาทางไหน
แหมปืนเท่จัง
สามหรือเปล่า
สองตัวครับ
อุ้ย แม่งเอ้ยข้างหลังซึกมายิงอีกกระโด
ด้านหลังด้านหลัง
กำลังดักข้างหน้าอยู่โอ้ยเนาะ โถ่เอ้ยโดน sniper ยิง
<laughs>
เขากำลังยิงกันอยู่มายุ่งอะไรวะเนี่ย
ไม่รู้เรื่องเลยไอเนี่ย
เออ เวรกรรม
อีกยี่สิบอีกสี่สิบนาทีคุณนุก โอ้แต่ไอ้ฝรั่งแม่งยิงไปกี่ตัววะสิบตัวได้แหละ โคตร
น่าจะสิบได้โหดหลายอ้าว
โอ้ โหด
รอดเฉยเลยผม โหลดโหลดเอาตรงนี้มีใครเอาไปยังวะเนี่ย มีหลายกล่องด้วย มันโล่งอย่างนี้ไรผมไปไหนวะเนี่ย
ทางขวาทางขวามีคนยังไงยังไงยิงกันอยู่ บ้านหลังนั้น กับตัวบนเนินใช่ไม่ไม่ไม่บ้านบ้านบ้านขวา
นี่เหรอ
นี่ขวา
อ๋อ
ซ้ายมือเออกันให้ไหมข้างบนนะข้างบน โอ้โห
อือหือ
You are one of twenty-five
เยอะ
เต็มเต็ม
remaining. The enemy took that one, but
โอ้ย
มันไม่เห็นผมนะ
we'll be back to finish the job.
โอ้โหที่
คือมันยิงไปเรื่อยเปื่อย
ที่เก้าเลยเหรอ
เหมือนมันไม่เห็นผมมันยิงไปเรื่อยเปื่อย
อีกสี่สิบห้านาที เนี่ย digital soundtrack ก็ให้ฟังในอีกสี่สิบห้านาทีด้วย <laughs> ให้ฟังซาวแท็กก่อนก็ไม่ได้นะ ไม่ กินน้ำแป๊บนึงนะครับ
ครับผม
ฟังซาวแท็กก่อนก็ไม่ได้
Get yourself sorted. We'll be deploying shortly.
ครับผมมาพอดี
Enemy soldier incoming.
เออไอ้นี่ยืนนิ่งยืนนิ่งยืนนิ่ง เอา นี่ยืนนิ่งเหรอ
<laughs> ทุบมันคุณนะทุบมัน
หวดเข้าให้หวดเข้าให้ยืนนิ่งใช่ไหมยืนนิ่งใช่ไหม หวดเข้าให้ โอ้โหไอ้นี่หลอย ไอ้ตัวอีกตัวนึงมันหลอย
Enough practice. Time for the real thing.
ทำไมไม่มีใครมาดูเรา stream เลยคุณนุ๊ก
<laughs> สงสัยนอนกันหมดแล้วมั้งผมว่า
นอนอะไรเล่นกัน แชมป์ก็ไม่มานะแชมป์ไปเล่นอะไรวะ แชมป์น่าจะไปเล่นฟุตบอลมั้ง
ฟีฟ่าผมลองดูแล้วคุณนัทที่ว่าต่อสัญญาน่ะ
Battle Royale.
อ่าฮะ
มันก็ต่อได้ไม่หมดนะ
คอนแทค
Set a drop point for your team, soldier.
ใช่บางตัวมันก็ต่อไม่ได้
อ๋อ
Gas is approaching your position. Move to the safe zone.
ตัวที่ต่อไม่ได้เป็นเป็นตัวยืมหรือเปล่ามันเขียนคำว่าโลนอ่ะ ถ้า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 เป็นตัวยืมมามันจะต่อไม่ได้นะครับ
ไม่รู้เลยครับแล้วก็
จะเล่นได้สุดแค่เท่านั้น คือเราต้องไปไปเปิดแพ็ค
อ๋อไม่ไม่แน่ใจต้องไปดูใหม่แล้วก็ไอ้นี่ด้วย
I'll take it.
ต้องไปตั้งค่าเคมีให้ มัน
Yep, I'll take it.
เข้ากันเยอะๆอีก
เอ้ยอ๋อใช่ใช่ให้มันเป็นสีเขียวอ่ะ
ใช่ผมผมได้แค่สี่สิบสี่สิบสองเองมั้งเคมี chemistry ไปเจอบางทีมเคมีเก้าสิบเงี้ยเก้าสิบกว่าโหสู้ไม่ได้
เก้าสิบเก้าร้อย
สู้สู้ไม่ได้ครับ
ไอ้ไอ้นี่คนอะไรวะเนี่ย
Eliminate all targets in the A O.
อ่าปืนคู่ก็ยังดีอ่าลงสิ ลงสิลูก เออ ลูกไม่ลง
Move to the next area and secure the perimeter.
โอ้ทำไมผมวิ่งเร็วเลยวะถือปืนคู่
มันเพิ่มความเชื่อมั่นอีกเปล่าเฮ้ยถือปืนคู่นะอะไรเงี้ย
มาใกล้ๆประตูมันมันไม่ให้กดวะนุโอ้โห เปิดได้แต่ปืนพก
ข้างบนนี้มันมีกล่องเหรอนี่เสียงกล่องแต่ขึ้นไม่ได้
ใครมันดู stream แม่งเวียนหัวแน่นอน ผมหันซะแบบ อะไรวะนี่ อ๋อ เติมกระสุน
Does anyone need this?
อ๋อเอาเลยครับฝรั่งไปยึดจุดแหละ
ดีมากฝรั่งไม่ใช่ฝรั่งคนจีน
Mark out, going in.
You're being tracked by an enemy team. Stay sharp.
Mark out, going in.
Primary objective accomplished. Recon intel secured.
เป็นด้านไหนวะเนี่ย
Anybody need this?
นมลูกก็วางอยู่ตรงนั่นแหละที่เอามาวางไว้ตรงโต๊ะแล้วก็คุณย่าไปวางไว้ไหนไม่รู้ นะ
Located a supply box. Secure that position.
อยู่แถวนั่นแหละในบ้านนั่นแหละก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนกันอ่ะแล้วลูกทำอะไรหลับบ่เฮ้ยคุณนุกมีห่อมีห่อมามีห่อมามีห่อมา
เฮ้ยมันลงว่าหายไปเลยฮะ
มันไปตรงไอ้ฝรั่งอะสิ
เออใช่ใช่ลงอะไรขึ้นตึกไปช่วยมันเอาคุณแอดไปช่วยมันขึ้นตึกไปช่วยมันขึ้นตึกไปช่วยมันกี่ชั้นวะเนี่ย
รอด้วย
นี่มันอยู่อะไรมาไม่รู้ลงมาแล้วลงมาแล้ว
Mark out.
ก่อแตกก่อแตกคนนั้นก่อแตกก่อ
Going in.
โอ้ผมยังยังวิ่งไปไม่ถึงเลย
แตก เอ้ามีตัวหนึ่งมายิงผมวะ
Gas is moving.
มีกี่ตัววะเนี่ย
โอ้โห ตายเลย อืม
You're in the gulag now. Fight to earn redeployment. There's a fight kicking off. While you wait, feel free to give these wankers a proper jeering. And if you find something to throw, feel free to give them that as well.
จักยี่ห้ออะไร
Get to the safe zone.
We got a proper fight here. You're up next, mate. Get ready. Be advised, your teammate got their ass kicked.
โอ้โหยิง ไม่ตายวะ
They're R T B at this time. It's all up to you now. Go for the win. Win here and you return to the front line. The fight is over. You're up, soldier. Now go sort this fucker out.
เจ็บเจ็บใจ
โอเคคุณแอดรอไอ้โกดใช่ไหม
อ่าฮะ
เดี๋ยวผมนอนก่อนดีกว่าครับ
อ๋อคุณลูกจะนอนใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมนอนนอนดึกมากๆเลยเดี๋ยวเป็นร้อนในอีก
โอเคครับผม